สู้ไก่แล้วเขาไปปั้นได้ยัง ยังไอ้ท้อง
เรามันดีนะเนี่ย ไม่เตี้ยนะ
แต่ใช้แล้วทำไมไม่ถูกอ่ะ มันมืด
ลุมตัวเล็กด้วย
คุณมันนี่ครับคุณพ่นมาเกิดแล้ว
มันลม
ลุงมาดมน้องดมน้องน้อง นี่น้องนะ
นี่คุณพี่น้องตัวนี้คือน้องฝึก
นะรอบที่เราตัวนี้อย่างตัวนี้
ไป250อ่ะ นี่ลงทุนมาเท่าไหร่100 200ได้3-4 ใบอ่ะ เอาไปสองไม้หน่อย
อันนี้พี่นี่
อันนี้พี่นี่ นี่สอง
นั่นไอ้ นี่ได้ที่บอกฟังนี่
ไม่ตอบ
นี่ไอ้นี่ก่อนใช่ไหมไอ้ตองไอ้ตัง แล้วก็ไอ้
นะไอ้ต่อไอ้ตาอยู่นี่ใช่ไหม
แล้วก็ไอ้
ไอ้นู่นห้องหลัง
ของแล้วก็มาคอกนี่เรามาคอกนี่
อ๋อนี่ลูกหลงอ๋อมันข้อละตัวเลยเหรอ อ๋อข้อตัวอันนี้ข้อที่สี่
ช่วงนั้นไงมัน ไม่ได้นั่นไง แมวกัด อันนี้ทุกทอง
อันนี้คอกสี่ อันนี้คอกหนึ่งไอ้หนึ่งไอ้สองเนี่ยคอก อันนี้คอกสองคอกที่ไก่ไก่ไก่สองไก่ต่อไอ้ตัง
ไอ้หนึ่งมันตายไงเหลือแต่สองมันไงที่ว่าตอนนั้นไอ้หนึ่งไอ้สอง
อันนี้คอกสาม
สามสองตัวไอ้ตายตัว ที่มันเป็นเปีย ตายก็สุ่มหนึ่งไง
ใช่ ก็ดูผมไม่ดีกันของผมอ่ะไอ้พวกนี้เราก็ขายไปไก่ผมก็เลี้ยงไว้ผมก็ไว้เตะโชว์เตะอะไรได้
ไอ้โง่ เดินตีเว้ย ไม่มีอะไรสักอย่างเดินจุ่มตี
ที่ผม